ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังครับท่านกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เรากำลังคุยกัน ข้อคิดหลังเข้าพรรษา นะครับ คราวนี้ ผมก็อยากจะฝากในฐานะเราเป็นเกษตรกร เราก็ต้องรู้ว่าหลังเข้าพรรษาเนี่ยฝนตกเยอะ คราวนี้พอฝนตกเยอะต้นไม้ชอบไหม ต้นไม้ชอบ แน่ๆอยู่แล้วแต่ ภายใต้ความชอบนั้นน่ะ มันก็มีความช้ำ แน่ <laughs> เป็นสำนวนซะด้วย ภายใต้ความชอบ มันก็มีความช้ำ ให้กับต้นไม้อยู่ด้วย หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าไม่มีน้ำสักอย่างเดียวเนี่ย นะต้นไม้ต้นไร่ก็เจริญเติบโตไม่เป็น ท่านเห็นไหม พอน้ำตกฝนตกลงมาปั๊บ ไอ้เมล็ดหญ้าที่มันค้าง อยู่ในดินน่ะ มันงอกกันพลึบเลย ได้ความชื้นจากน้ำ ใช่ไหม แต่ที่มันแย่คืออะไรครับ บางทีฝนมันตกพรำๆฝนมันตกปล่อยๆมันตกไม่หยุดตกต่อเนื่อง ใบไม้มันเปียกแฉะช่ำอยู่ทั้งวัน หรือบางทีก็ตกตอนเย็น แล้วมันก็ทั้งคืน อีกสิบสองชั่วโมง ใบไม้ก็เปียกแฉะอยู่อย่างนั้น อ้าว คราวนี้ไอ้เชื้อรามันก็หัวเราะชอบใจที่บอก ฮ่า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  ถ้ามันเปียกมันชื้นแบบนี้ฉันชอบ สปอร์เชื้อราที่ปลิวมาจากไหนมันตกอยู่ที่ใบไม้ มันก็จะงอก นะเส้นใหญ่แล้วก็จะแทงเข้าไปที่ใบพืชโดยไม่ต้องมีบาดแผลนะ ถ้าเป็นเชื้อราไม่ต้องมีบาดแผลถ้าเป็นแบคทีเรียมันต้องมีบาดแผลหรือช่องเปิดทางธรรมชาติ แต่ถ้าเป็นเชื้อราไม่ต้อง มันเข้าทะลุทะลวงได้เลย นะครับ มันก็มีโอกาสเจริญเติบโตต่อเนื่องเพราะความชื้นมันต่อเนื่อง มันก็เกิดโรคเชื้อราเยอะ เพราะฉะนั้นในระยะช่วงฤดูฝนเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ที่มีฟ้าฝนพอมีช่วงว่าง นะฮะจากฟ้าจากฝน เราก็ต้องเอาสารป้องกันกำจัดเชื้อรา มาฉีดพ่นไว้ ตัวอย่างเช่นเทรนนิว นะฮะอย่างตัวอย่างเช่นเทรนนิวเนี้ยก็เอามาฉีดเอามาพ่น ป้องกันไว้ แม้ว่าสปอร์เชื้อราจะตกลงมาจะมีความชื้นสูงต่อเนื่องกันอยู่ก็ตามมันก็ไม่เป็นโรค แต่ถ้าเราไม่ได้ฉีดพ่นไว้มันก็ไม่มีอะไรไปทำลายเชื้อรา มันตกมามันก็โตมันก็โตได้ แต่นี่มันตกลงมามันเจอเชื้อเจอยา มันก็ตาย นะครับนี่อันนี้ก็เป็นเรื่องของการที่ เป็นภัยคุกคาม ต้นไม้ นะครับหลังเข้าพรรษาฝนฟ้าก็จะตกชุก นะครับนี่ก็อย่างหนึ่งที่ต้องระวัง แล้วก็ บางครั้ง แม้ว่าจะไม่มีฝนตกปล่อยๆตกต่อเนื่องอะไรก็ตามนะครับ แต่โอกาสที่จะเกิดโรคเชื้อราก็ยังมีอยู่ดี เพราะอะไร เพราะว่าสภาพไอน้ำในอากาศเนี่ย ที่เราเรียกว่า ความชื้นสัมผัสเนี่ย มันสูงครับ มันสูง ถ้าผมจะบอกว่า เราเป็นมนุษย์เนี่ย เราเดินไปในน้ำท่านจะเชื่อไหม แต่มันเป็นไอน้ำครับ นะ เมื่อความชื้น มันสูงเนี่ย โอกาสที่มันจะไปสนับสนุนส่งเสริมการเกิดโรคเชื้อรามันก็มีมาก และที่น่ากลัวที่สุดคืออะไร น้ำท่วม หลายคนบอกโอ้อาจารย์ไม่ต้องห่วง บ้านผมน้ำไม่ท่วมหรอก เพราะว่าผมอยู่ที่ดอน ผมก็บอกว่าทำเกษตรหรือเปล่าล่ะอาจจะทำ โอกาสท่วมได้ เพราะ ความหมายของคำว่าน้ำท่วมในทางการเกษตรคือรากมันแช่น้ำต่อให้คุณอยู่ที่ดอนถ้าคุณไม่ขุดร่องระบายน้ำคุณไม่ขุดบ่อดักน้ำ นะและ คุณไม่จัดระบบระบายน้ำให้ดี ฝนตกต่อเนื่องนานๆมันก็จะมีโอกาสที่ราก แช่น้ำ อ่าแล้วรากแช่น้ำมันเป็นไงอ้าวมันก็หายใจไม่ออก พอมันหายใจไม่ออกรากก็ไม่ทำงาน พอรากไม่ทำงานมันก็ไม่ดูดน้ำดูดอาหารขึ้นไปเลี้ยง และถ้าแช่นานรากเน่าเลยครับ ตัวอย่างเช่นพืชตระกูลแตงมะละ อะไรพวกนี้น้ำขังไม่ได้ มะละกอน้ำขังไม่ได้ เจ็ดวันตายแล้ว ขนุน นะตายต่อมา อ่อนแอเป็นลำดับสองในเรื่องน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของพืชที่เราปลูกอะไรอยู่อ่ะ มันอยู่กับน้ำได้แค่ไหนอ่ะ นะฮะนี่แล้วก็พูดถึงพืชน้ำเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้ฟังหน่อย มีวันหนึ่งผมไปเจอคนที่รู้จักกันเขาก็เป็นเจ้าของร้านกาแฟนะ เขาก็ประดับตกแต่งสถานที่เขา แล้วเขาก็ไปได้ยินใครบอกก็บอกกล้วยเนี่ยกล้วยน้ำ อ่า แล้วก็บอกขึ้นในน้ำได้ ปรากฏว่า เขาก็เอากล้วยอะไปปลูกแช่ในร่องน้ำเลย แล้วที่สุดกล้วยเขาก็ตาย เขาบอกมันเคยงามนะอ้าวตอนแรกมันก็งามสิเพราะว่ามันหน่อมันยังมีอาหารเลี้ยงอยู่เลยมันก็พุ่งขึ้นมาเขียวสักพักนึงพอหน่อมันเริ่มเน่ามันก็ตาย แต่ถามว่ากล้วยน้ำเนี่ยมีไหมมี เขาเรียกกันว่ากล้วยน้ำแต่จริงๆไม่ใช่กล้วย นะครับ มันเป็นพืชน้ำตอนที่ผมดูแล้วเนี่ยใบมันคล้ายๆใบบอน นะครับเอาไปเรียกกล้วยน้ำอันนี้อย่าทำอย่าเข้าใจผิดมันเดี๋ยวบอกกล้วยน้ำแล้วปลูกในน้ำกล้วยหินแล้วปลูกบนหินนี่ไม่ใช่ นะอ่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของความชื้น นะครับเพราะฉะนั้นพืชหลายอย่าง ในช่วงฤดูฝนนี้ ก็ไม่เหมาะที่จะปลูกอย่างพวกพืชตระกูลแตง เพราะรากมันเน่า นะแล้วก็แสงแดดก็น้อย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวัน แตงโมได้แสงน้อยมันก็ไม่หวาน นะครับมันไม่เหมือนหน้าหน้าหนาว นะครับเพราะฉะนั้นแตงโมก็ไม่หวาน เพราะถ้าเขาจะคนก็จะปลูกพืชตระกูลแตงโดยเฉพาะพืชที่มีราคาแพงๆ อย่างเมลอน เดี๋ยวนี้เขาก็ไปปลูก ใต้โรงเรือน ในโรงเรือนที่มีหลังคา อย่างน้อยมีหลังคาพลาสติกใส ได้แสง แต่ไม่ให้ใบต้นเปียกน้ำ แต่อาจจะปลูกสภาพโรงเรือนเปิดนะ มันมีสองอย่างมีหลังคานะมีอยู่แล้ว แต่ว่าโรงเรือนปิดหรือเปล่า โรงเรือนปิดก็คือว่า แมลง เชื้อโรค ปลิวเข้าไปไม่ได้เลย และบางคนไปปลูกใน โรงเรือนที่มีปรับ อุณหภูมิให้ด้วย นะ มีความชื้นเหมาะสม นะเขาเรียกมีรังผึ้งด้านหนึ่งอีกด้านนึงมีพัดลมดูด อันนี้เขาเรียกปลูกพืชในโรงเรือนปิด นะครับ แต่ ถ้าเราปลูกพืชเราทำหลังคากันฝนให้ ไม่ให้เปียกฝน เอาไม่ให้เปียกฝนได้น้ำได้ไงเอาเราก็ให้น้ำไง ให้น้ำไปตามท่อตามสายหรือระบบไหนก็แล้วแต่ แต่รอบๆเนี่ยยังเปิดอยู่ อย่างนี้หมายความว่า ไม่ไม่เกิดผลกระทบจากฝน แต่ ยังอาจจะมีโรค แมลง ระบาด คุกคาม ได้ เพราะฉะนั้นถ้ายังปลูกแตงในสภาพมีหลังคาแต่โรงเรือนเปิด เราก็ยังต้องระวัง นะ โรคแมลง ถ้ากลัวเพลี้ยกลัวหนอนจะมีเพลี้ยอ่อนมาดูด เราก็เอาคิวเทอร์ ไปฉีดพ่นป้องกันไว้ แต่ถ้ากลัวว่ามันจะมาดูดที่ยอดแล้วเถาตั้งเถางันเพราะเพลี้ยไฟ เราก็เอาไดคลาโซนยี่สิบ นะฮะใช้ให้มันถูกต้อง อ่าแล้วถ้ากลัวว่ามันยังมีเชื้อโรคเชื้อราเพราะว่าความชื้นรอบๆยังมี อาจจะเกิดได้ เราก็เอา เทนนิวส์ฉีดพ่นป้องกันไว้ให้ นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องก็ดู ว่า หน้าฝน หรือว่า หลังเข้าพรรษาเนี่ย เราจะต้อง ระมัดระวังพืชผลของเราอย่างไร นะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อน้ำท่วมแบบขังจนล้นผิวดินเลย ผมแนะนำว่าทำการเกษตรในยุคปัจจุบันไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ดอนปลูกผักปลูกอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องทำบ่อดักน้ำไว้ยอมเสียพื้นที่ส่วนน้อย เพื่อให้น้ำส่วนเกินที่มันเป็นเรนบอมเนี่ย นะส่วนเกินมันไปขังรอการระบายอยู่ที่บ่อพักน้ำของเรา ที่ลุ่ม ต้องทำอยู่แล้วแต่ที่ดอนก็ควรจะต้องทำเหมือนกันนะครับนี่ก็คือข้อคิด หลังเข้าพรรษาครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร